ผมอยากไปญี่ปุ่น
อ๋อเออว่ะไปแข่งมันเล่นในไทยเนาะ
อืม
ไว้ญี่ปุ่นไปเก็บส่งมาให้คนต่อไปเลย
ญี่ปุ่น
เจอกัน Predator League เจอกันที่ Japan ครับ
Japan เหรอ
Japanese
เออเจอกันที Japan เหมือนกันปะเนี่ย
ใช่เจอกันที่ Japan เลย
เจอกันที Japan ไหม
เจอ
สามสามนี้เขาจะไป Japan กันมึงไปด้วยไหมหรือว่ามึงไม่ไปแล้ว
ไปครับไปฝากเชียร์รายการ Predator ด้วยนะครับพวกผมจะคัดไป เข้ารอบไปเล่นออฟไลน์ Predator ให้ได้ครับ
โอเคครับเพื่อนครับ
เมจิกครับจะไปหาเหรอ หรือว่าจะปาให้แสงมันขาวๆ และแอบหลบซ้ายไป ค่อยๆวิ่งมาแต่เขาหน้าไม่ขาวเนี่ยสิโอ้โหกดมาแล้วเรียบร้อย
เอาตรงนี้เพเดตก็พยายามเอาได้ ดับเบิลยู เอ็ม ยิงสวนไปเหมือนกัน โอ้แต่แต่ว่าตัวเองก็เจ็บนะ แล้วนี่ชุบด้านเรกขึ้นมาได้เหลือรอนคิวเดียวครับที่ยังไม่ได้ถูกชุบขึ้นมา
ระเบิดมีอีกไหมแถวๆนี้ง้างกันมาเยอะเหลือเกิน และมุมด้านบน Attack All Round นี่รอแจมลงมาเรื่อยๆอยู่เหมือนกันครับ เอิร์ธเอาไงดีด้านหน้าเพื่อนหน้าแตกเหมือนกันนะ ถ้าเผื่อเอารถไปบังแต่ว่ารถตรงนี้จะพังหรือเปล่า
ยังไงต่อแล้วพูฟครับ งานด้านเรออนคิวจากเกมไปเบลมอสตัดสินใจเดินหน้าต่อแล้วเจมไปทางด้านเอิร์ธทูเคอีกหนึ่งด้านเจมเห็นยิง
ไม่โดน
โดนโดนแล้วไฟไหม้เครื่องตรงนี้เรียบร้อยหายคู่ไปเลยสำหรับด้านทีมสปอร์ตลงไปในอันดับที่สี่แบบนี้
สวัสดีครับเยี่ยมสู่รายการเจมซ่าพาลุยครับวันนี้เป็นการแข่งขันวันแรกของการแข่งขัน Predator League สองพันยี่สิบสอง ครับวันที่หนึ่งแข่งกันตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับแล้วนี่คือวันพฤหัสตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าร้าน จี แอล พี หรือว่า G Speed Living Plus กันแล้วครับ
แล้วเพชรเดชยิงฟรีเรียบร้อยมาเซอร์น็อกไปเพชรเดชพยายามจะซ้ำแต่ยังยังเอาตัวรอดเพชรเดชหวังเอาแต้มหวังจะเปลี่ยนเกมก่อนเลยแล้วหวังจะเปลี่ยนเกมก่อนเลยแล้วดูครับเพชรเดชนะซ้ำมาเซอร์ไปพยายามจะเล่นตรงนั้นเพื่อให้ทำให้เขากลับมาได้เปรียบเวลาที่มันเดินมาแบบนี้แหละ เอ้ย
ไปคมซะแล้ว
ไปโชว์คมซะแล้วไป เอาอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมเฮ้ยหมัดโถงงงไปหมดเหมือนกัน นี่ไปโชว์เซียนเลยฮะอะไรอีกอย่างคมท่านผู้ชมเฟิร์สเอ็มเฟิร์สเอ็ดไม่ได้ปั๊มยิงต่อด้วยบอกไม่ได้แล้ววงฟ้ามา เริ่มแปะ option เหมือนกันครับสำหรับเรออนคิว
อุ้ย วัดหัว
จุกซ้ายจุกซ้ายจะวัดหัวกันเจมสันนรักยังไง
scope เจมซ่าไม่อำนวยเท่าไหร่ครับระยะนี้
ดูครับวงฟ้าเดินนะครับโอ้ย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 
อุ้ยโอ้โหลั่นเข้าหัวไปที
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถามจริงถามจริงเลออนคิวน้องเจมซ่าไปและเรียบร้อยครับ
อ้าว เรียบร้อย
Magic Esport ครับท่านผู้ชมครับสิบสาม kill
โอเคครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้ก็เรียกว่า ได้ไก่แล้วเป็นไก่แรกของทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับสำหรับ Thailand Predator League สองพันยี่สิบสอง ถือว่าความมั่นใจกลับมาเต็มร้อยและพร้อมที่จะไป Japanese Japanese ครับผมเอาเป็นว่าบรรยากาศมันมากออฟไลน์เหลือการแข่งขันอีกสองวันก็คือพรุ่งนี้วันศุกร์วันเสาร์นะครับใครอยากมาเชียร์ที่งานออฟไลน์มาได้เลยนะ เดี๋ยวไปดูเกมที่สอง สาม สี่ ห้ากันต่อ สำหรับตอนนี้ผมขอตัวไปดูเกมก่อนเพราะมันเดือดจริงไปครับเพื่อน ลุย
ยากฮะวาดัส คือมันรอเวลาแล้วไม่ได้เปิดน็อกแล้วเขายืนหน้ากระดานสี่คนครับ ถ้าเมจิกกินไก่เกมนี้ได้สามคิวนี้นี่ไปอีกแล้วนะฮะ
ครับ เพราะว่าแกมีสิบคิวเข้าไปแล้ว
ก็ยี่สิบสามแต้มเท่าเดิม
เท่าเดิมมะ
กลายเป็นสี่สิบหก
ใช่ครับ โอ้โห เมการอสวาร์ปและอาซิมอฟนะครับ
ครับ
รอที่จะเคลื่อนตัวตามวงฟ้ามา สามจอเอาแล้วแบนเดตไปเปิดน้องเสวาร์ปก่อนเลยครับ
บันเทิงแล้วท่านผู้ชมครับ แล้วดูครับเมกาลอสเมกาลอสก็โดนโฟกัสด้วยเพราะโดนเห็นตำแหน่งแล้วนะครับแล้ววาร์ปยังไงเมกาลอสเจ็บขยับก็เจ็บอาซิมอฟมาแล้ว
เจ็บ เอาเอาซะทิ้ง
มาอาซิมอฟ
เอาซะทิ้ง
เออซาพลุยไปน้องอาซิมอฟได้อาซิมอฟก็ทำได้ดีแล้วได้แต้มจากดิออนคิวไปครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เมกาลอสเหลือแค่คนเดียวโดนโฟกัสอยู่เปิดมาแล้วโดนดักโฟกัสจากเพชรเด็ดขาด
โอ้ เมกาลอส
เมจิกกำลังจะ double แชมป์แล้วซาพลุยมาเรียบร้อยระเบิดเข้าหน้าครับ
โอ้โห
Magic Esport ฮะ double แชมป์
สี่สามสอง โอเคครับเพื่อนครับตอนนี้เราก็คว้า double chicken เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือสองไก่แล้วมันจริงและสนุกจริงขนนี่ ขนนี่ลุกอ่ะอันนี้ผมพูดคำเดียวนะอาริกาโต้ก็แพ้ไปครับน้องสองไก่
อืม
double chicken อาริกาโต้วะอาริกาโต้นะอาริกาโต้วันจะพันนะเดี๋ยวไปทำซูชิกินที่นู่น
ของไก่อิ่ม อาริกาโตะให้ ออกตัวแรงเดี๋ยวโดนอีกกู
อยาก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 
ออกตัวแรงกูโดนอีก
เหลือสามเกมเป็นไงมันใหญ่ไหมสามเกม
มั่นใจ
ได้อยู่นะ
ไอ้สามเกมขอสักสามสิบแต้มพอ
สามสิบแต้ม
อืม
ทิ้งที่สองสักร้อยแต้มเป็นไงวันนี้
ได้เลยเฮ้ยเออแปดสิบเก้าสิบแต้มมันเนี่ย
แปดสิบเดี๋ยวเจอกันอีกสามเกมครับ โอเคไหมพี่สองเกมสองไก่
โอ้โห
แผนที่เตรียมมาเป็นไงบ้างพี่วันนี้หรือว่าน้องๆทำตามเป้าหมายไหมแผน
ก็ ก็ถือว่าน้องทำได้ได้ดีเลยนะวันนี้ ก็ต้องเดี๋ยวดูอีกสามเกมว่าจะเป็นยังไง
คิดว่าวันนี้เราจบที่หนึ่งไหม
น่าจะน่าจะ
มาจบที่หนึ่งนะ
ใช่
แล้วพี่คิดยังว่าไปญี่ปุ่นพี่จะทำอะไรบ้าง
มองตาเองก็รู้แล้วใช่ปะล่ะ
Headshot สปอร์เชสไปครับ
ถูกตำรามาแจมาเรอนคิวน็อกเบลมอนโอ้โหอะไรอยู่นะ
โอ้โห
แต่ว่าหลังมาดิตองเคบอกเพื่อนเอ้ยมาแล้วเพื่อนเอ้ย มาแล้วดิแล้ววงอัปเดตไปดูฮะเอาแล้วคีแมนคือปู่ชื่อว่าแจคุณล้อมแม่แล้วตองเคจอนนี้ไม่น็อกไลอีได้เมจิกมีปัญหาเหมือนกันแล้วระเบิดของเจเยอร์ double knock พอเชสกับแม็กโซนัท
โอ้ แล้วเรียบร้อยครับทางหน้าบอลตองเคไปปิดคิวเมจิกได้
โอเคครับเพื่อนครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแข่งขัน Thailand Predator League สองพันยี่สิบสอง ก็นี้ก็คือบรรยากาศจบเกมแข่งขันในเกมที่ห้านะครับวันนี้ต้องบอกว่าเราได้สองไก่แล้วก็เฉลี่ยแต่ละเกมเนี่ยก็มีบูดไปเกมนึงสี่เกมไม่บูด ใช่ปะวะเออใช่หนึ่งสามสี่สี่สี่เฉลี่ยแล้วก็ วันนี้นะจบอันดับที่หนึ่งของตารางนะครับประมาณเจ็ดสิบแต้มนะครับก็ถือว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่ดีเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศหลังจบการแข่งขันวันนี้ครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับผมเจมส์ซ่าพาตะลุย ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศกัน ไป หนึ่งสองเฮียที่หนึ่งเหรอ ที่หนึ่งเหรอ เฮ้ยนิ้ว สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจมซ่าพาตะลุยวันนี้เป็นวันที่สองนะครับของการแข่งขัน Thailand Predator League สองพันยี่สิบสอง นะครับเราตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วตอนนี้น้องๆแต่คนก็กำลังอาบน้ำเตรียมตัวแล้วก็เก็บของเพื่อที่จะไปสู่งานแลนด์ครับและคิดว่าหลังจากแข่งจบวันนี้สำหรับผมนะอยากให้อยู่ที่หนึ่งและเดี๋ยววันสุดท้ายเราก็จะไปอาริกาโตโกเซมัสอะไรกัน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 ปล่อย โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็อยู่ที่นั่งเขาเรียกว่าที่ประจำที่การแข่งขันของเรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนเรานั่งอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็น เอ็ม ไอ ที เอช นะครับตรงนี้ก็เป็น เอ็ม เอส ซี นี่คือนี่คือเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการแข่งลองแพนกล้องมาให้ดู นี่คือตอนนั่งครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเลยก่อนคนจริงยิงงานออฟไลน์รู้สึกไงบ้างครับกับเอ่อฉายาที่คนตั้งให้ครับคนจริงยิงงานออฟไลน์
ก็พร้อมครับ
เอาเอาแบบว่าวันนี้จบที่หนึ่งวะคิดว่าจะดังที่หนึ่งไหม
ที่หนึ่งดิ
เฮ้ยพี่ขอกรอบวันนี้ไปญี่ปุ่นด้วยนะวะ ขอขอเลยน้องขอไปด้วยนะ นี่คือบรรยากาศหลังแข่ง ที่นิวที่เพชรที่เอคิวที่เอิร์ธ
วันนี้ตรงนี้มีประเด็นแล้วเมจิกลงมากับลองไทม์โนเพเปได้สเปรย์มาจังหวะนี้เอ้าจะไปกดสเปซบาร์โดนเลซ่าไปเก็บเพื่อนซาจิโดนน็อกดาวน์จากอาซายครับผมและเอจอซาจิก็โยกไปและซิกเกอร์ก็โดนเหมือนกันนะมุมนี้เหลือคนเดียวครับหัวเตะมุมเอ้า
อ้าวโหย เอาเอาเอาแล้วยิง
แล้วไปโดนเพื่อนเอาแล้วฮะไม่สวยแล้วครับผมลองไทม์โนเพ
โอ้ติด ติดเละเทะไปหมดเลยครับผมเมื่อสักครู่นี้
หมดเลย
นี่ไงโอ้โหแล้วเออเลอร์เพย์ทั้งคู่แต่ว่ากลายเป็นว่าลองทำตัวเวเนี่ยไปก่อนนะฮะท่านผู้ชม
เฮ้ยแล้วถ้าเมจิกจบตรงนี้ครับผมมันเลยนะ
หรือจะได้ไหมเรียวคิวเรียวคิวไปโดนน้องดาวมาเหมือนกันครับผมอาซาร์อาซาร์จะซ้ำได้หรือเปล่าตอนนี้เหลือเออร์ซ่าคนเดียวโอ้มูฟเดียวตรงนี้ครับผม
เจอดักระหว่างทางฮะแต่น่าจะดึงทางของเพเดกลับมาได้ครับผมเหลือสองคนแล้วฮะ
โอ้แต่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับถ้าสะดุดตรงนี้เนี่ยตารางคะแนนมันแน่นอนครับผมทีมที่ไล่ขึ้นมานะฮะติวเดินออกมาแล้วครับผมหลังจากอ่าน kill feed ถือ เอ็ม โฟร์ กลับมาเป็นเด็ดต้องปั๊มเลือดใน smoke ไป
ยิ้มหวานสุดตอนนี้คือแอตแทกออลาวนะกับร่างของชาร์เปอร์
โอ้ option ไม่มี frag grenade ครับผมเสียดายจริงนะติวหามุมอยู่แล้วเห็นริมริมรอสเปดอกนี้แม่ชุดเดียวเที่ยวสวรรค์เลยครับเบอร์ซ่า
เห็นแล้วตะเปเรียบร้อย โอ้แล้วเหมือนจะรู้ด้วยหรือเปล่าว่าใน smoke เนี่ยยังมีอีกหนึ่งนะครับผมเพิ่งเดินขึ้นมาปลด smoke ปิดไปก่อนไม่ปล่อยให้เขาโอ้
เฮ้ย
ย โอ้โหช็อตนี้ครับผมสวนไม่หายเลยแล้วจะดึงเพื่อนก่อนครับผม
โอ้โหเหมือนกันเลยครับเป็นเด็ด
ใช่ครับอ้าวแต่นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
โอ้แต่แกเนตมาลูกแรกลูกที่สองไม่รอด
เรียบร้อยเบจิกสปอร์ตครับผมจบอันดับที่สิบห้าไปครับได้ไปเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นครับเอาแล้วฮะ
แอบแต่เอาลาเบอร์
ได้ครับผมเฮ้ยถ้าเกิดว่าเก็บคิวหมดเลยแซงกลับนะครับผม
แซงครับแซง
แซงกลับนะฮะ
คือไม่ต้องหมดก็ได้เอาอีกสักสองคิว
สองคิวบวกสี่
ก็จะอาจจะเท่ากัน
สามคิวไป
อ่าสามคิว
พอเก็บคิวปุ๊บแล้วก็ขยับไปเล่นแทน เอ็ม ไอ ดี เอช โอ้โห ตัวเลขขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นี่ร้อยกว่านะฮะ
หารสองไป
หารสามเลยใช่ครับผม
สามเลยเหรอ กลับมาเล่นกับเพื่อนดีกว่าหรือว่ามาเอา option เพิ่มฮะมาเอา option ผมดูตรงละนี่ไง
ครับผม
grenade สองลูกเขาเรียกว่า double nade ใช่ฮะ
ปาวิดเมื่อกี้
โอ้โหวิดไปเลยเออต้าไปได้สไตล์จีอีก
นี่ไงเอิร์ธซ่า ใช่ครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยกระสุนเนี่ยเต็มๆเลยไม่หวิดแล้วดอนนอนอยู่ยังไง
เอาแล้วนอนนิ่ง
นอนนิ่งเอาไปอีกหนึ่งเม็ดเรียบร้อยมาเฮ้ย
หมด โอ้ย มีรถบัง
สเปรย์ไปไม่รอดไม่รอดแล้วครับแบบนี้รถรถก็ไฟขึ้นมาแล้วเรียบร้อย
เมจิก กระสุน เรียบร้อยผมว่าไม่พลาดนะเมจิก หนึ่งสามไม่ถือว่าลุม
แล้วนี่ไงเลออนคิวได้ไปก่อนครับผม
เก็บคิวพยายามเก็บคิว เก็บคิวได้
ได้ไปหนึ่งคิวครับ
สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมซ้ายใกล้ถ้าได้ตัวไกลมันแน่นอนฮะ
เก้าสิบเอ็ด ใช่ครับ
ย้อนคิวนิ่งพอไหมเกาะแดงหมวกแดง
โอ้ตามที่คาดครับวงเก้าฮะ
แต่ว่าวงที่เก้าเนี่ยดูเหมือนทางด้านของ
โอ้ยแต่ว่าวงวงมันแรงวงมันแรงวงมันแรงหนึ่งหนึ่งครับผม
อ้าวหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแล้ว
ตรงนี้ครับลืมคำนวณวงหรือเปล่า
แต่เสียเปรียบในเรื่องของเกาะและเลือด
ก็แตกไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมลีออนคิว
ฝาแฝดยัดรัวๆเลยลีออนคิวเฮ้ยแล้วเดินเดินแบบนี้ดีไหม
วัดแม่นวัดแม่น
ใจถึงมาก
ขึ้นมาเจดายังไง
ลีออนคิวหามุมถ้าต้องต้องหัวนะเป็นแรกต้องหัวไม่แรกต้องหัวแต่ไม่หัวเรียบร้อย
โอ้ ย
สี่เจ็ดเกมมิ่ง
อีเจ็ดเกมมิ่ง เอาไปเปิดจุดตัวเองซะงั้น
แต่ระเบิดลูกนี้ผมบอกเลย
เอาสั้นไป สั้นไปสั้นไปเยอะเลยฮะ
สั้นไปเยอะเลยแต่ว่าแลกกันมาหูเอาอีกแล้วเป็นเด็ดเฮจอส่งธนดลน็อกดาวน์บีซีเกอร์ปลายเช็คซ้ายแต่ว่าเขาอยู่ขวาขึ้นมาแล้วเออซ่าเอาฮะเกมพลิก
โอ้โห นี่ไงระเบิดมันสั้นเกินไปเกมพลิกจริงๆครับผม
โอ้แต่ว่าสโมกใกล้กันไปหน่อย
เมจิกโอ้เลือกที่จะตีทางนี้ก่อนครับ
เพราะว่าถ้าไปตีอีนายสี่เจ็ดยิ้มหวาน
อืมตัวมันโผล่นะฮะ
ตะเปลากมาสี่เจ็ดเอ้ยยังไม่น็อก
ระเบิด ระเบิดมาไหม ยังลีออนคิวครับผมไม่ได้ซิลฮะ
เอาแล้วครับ
ซิลยังไงเอ่ยแล้วเหมือนจะรู้ตำแหน่งครบทั่วด้วยเพเดไปได้ช็อปเปอร์ใส่ตะกอรอเลย
วิกฤตจัด
แล้วเป็นบีติเกอร์ไปได้ลีออนคิว
เอาแล้วครับ
ขึ้นไปยิงมุมนี้ยังไงพอไปได้ช็อปเปอร์แล้วบีติเกอร์ไปได้ลีออนคิวเออร์ต้าไปได้บีติเกอร์เหมือนกันครับผมในท่านี้
เอ้า เฮ้ยโคตรดราม่าต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ยังไง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจไดเจไดเจไดได้เออร์ต้าไปแล้วเหลือหมุนมาหมุนมาเรียบร้อยครับผมเมจิกฮะ
เจไดบับเอ้ยอย่าเพิ่ง เรียบ เอาแล้วฮะ
ได้ได้ของตีเจ็ดไปก่อนครับผมตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งระหว่างเมจิกกับอีทูนาย
แล้วพอสกับเพชรเด็ดบอกเลยว่าเก๋ากับ
เห็น
สด
เก๋ากับกระพง
ไม่เก๋ากับสดตอนนี้ยังไงไอ้กระสุนแล้วไม่เปลี่ยนมาเป็นเฮ้ย
เอ้ยกระสุนหมด ทึบ เป็นใครเอ่ย
ยังไงคนหนึ่งเฮ้ยเรียบร้อยอีทูไนสปอร์ตเกม
มองเหมือนกัน เป็นเรียบร้อย อีทูนายสปอร์ตเกม
โอเคครับเพื่อนครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแข่งขัน Thailand Predator League สองพันยี่สิบสอง วันที่ สอง ครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเสียงแหบๆนึงเนี่ยขอโทษด้วยนะพอดีว่าคือตะโกนเจ็บคออ่ะเพราะว่าได้ที่ สอง สองเกม แล้วขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งละกลับสู่ดินแดนแห่งมังกรต้องบอกว่างี้นะเพื่อน สาม เกมแรก หนึ่ง สอง สาม มีแรงเกลเราเรียกได้ว่า สาม เกมเราได้ ห้า แต้ม แต่ สอง เกมสุดท้ายเราได้เกือบมาประมาณ สี่สิบ แต้มก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่า boost up ขึ้นมาหรือเรียกได้ว่ามิลาม่าเนี่ยคือบ้านของเมจิกและพรุ่งนี้มิลาม่าเริ่ม สาม เกม ตอนนี้ยังตัดสินอะไรไม่ได้ แต่ก็ถือว่ามันยังอยู่ในแบบโอเคอยู่ เดี๋ยวไปคุยกับน้องกันว่ารู้สึกยังไงสำหรับการแข่งขันในวันนี้ ตามผมมาครับ นี่คือภาพหลังจากแข่งขันเสร็จครับ ตอนนี้ก็กำลังประชุมทีมกันอยู่ วันนี้ถือว่าโอเค
เนี่ยผมน่าเดินมาแม่งสุดช็อตเนี่ยไม่ได้ช็อตไปไงมันถึงช็อตเนี่ยผมน่าเดินมาแม่งสุดเลย
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เนี่ย เอาอีทูนายให้หมดไปเลย เนี่ยกูเปิดไม่ตาย แค่สองเกมเอง
ได้ไปกี่แต้มพี่เนี่ย สี่หก เฮ้ยสวยแล้วโอเค
หลายรอบแล้วโอเคปะ
เก็บของ กลับแคมป์ กันดีกว่าเพื่อนๆลากันตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยกันเดี๋ยวเจอกันที่วันพรุ่งนี้ครับสายการแข่งขันไทยพรีเมียร์ลีก day ที่สามมีสิทธิ์จะไปญี่ปุ่นด้วยกันเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้กันเพื่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจมซ่าพาตะลุย อี พี ที่สามครับซึ่งบอกว่าวันนี้เป็น อี พี สุดท้าย ของการแข่งขัน Thailand Predator League สองพันยี่สิบสอง ครับนั่นคือ Day Final นั่นเอง ซึ่งบอกว่าตอนนี้พวกเราทีมงาน Magic ถึงที่ G Speed Living Plus เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่น้องๆนี่กำลังเดินทางมาอยู่ ซึ่งวันนี้มาตรการเข้มงวดมากก็คือมีการตรวจโควิดอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่จะให้ ปลอดโปร่งปลอดภัยกันทุกคนนะครับเอาว่าเดี๋ยวน้องๆมาเดี๋ยวตอนกินข้าวเดี๋ยวจะพูดคุยกับน้องๆว่าก่อนเริ่มเกมวันนี้พวกเขามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหน และพวกเขามั่นใจว่าจะได้ตั๋วไปญี่ปุ่นหรือไม่ แต่นี้เดี๋ยวผมขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะสวัสดีครับเพื่อนกลับมาสู่ช่วงประมาณบ่ายสองนะครับ วันนี้มีการเข้มงวดเรื่องมาตรการการตรวจโควิดกันสักนิดนึงนะครับ อันนี้เราอยู่กับน้องๆในที่เรียบร้อยแล้ว คือกำลังเซ็ตของอยู่ แล้วก็เตรียมตัวที่จะ พร้อมการแข่งขันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้สลับกันสลับกัน ให้ดูบรรยากาศ การเตรียมของนะครับบทสัมภาษณ์อาจจะมีน้อย อันนี้คือโค้ช ว่าที่แชมป์ปีนี้ครับ นะ พี่ดำ พูดถึงความพร้อมวันนี้หน่อย อะไร พูดถึงความพร้อมวันนี้หน่อยว่า
ก็เต็มร้อยอยู่แล้ววันนี้
พี่พี่พี่หวังถึงแชมป์ไหมพี่ว่า
มันต้องแชมป์ในวันนี้
ต้องแชมป์นะ
ใช่
นี่คือความพร้อมของทีมเมจิกว่าที่แชมป์พีเตอร์ลีกของวันยี่สิบสองแล้วไปญี่ปุ่น แล้วไปที่สถานีนากาลิตะ อยู่กับมือปืนโลกพระจันทร์โลกเบี้ยวครับต้องบอกว่ามือปืนอยู่ออฟไลน์ความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคิดว่าห้าเกมวันนี้ เราจบที่เท่าไหร่คิดว่าเอาแชมป์ไหม
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งเลยเหรอ
อืม
ยังไม่เผื่อเลยเหรอ
ไม่เหรอ
เอาที่หนึ่งเลยนะ
เอาที่หนึ่งเอาเล่นมาเอาที่หนึ่งเอาเล่นทำไมอ่ะ
โอ้ภูมิใจนะ เอาว่าเดี๋ยวเจอทีตอนรับที่หนึ่งเลยนะ ยอกยอก
จอดตัวแรงเดี๋ยวไม่ได้เจียนเลยอะบอกเลยอะ
เฮ้ย รู้ได้เลยครับน้อง โอเคครับผมว่าครับพี่ ไว้เจอกันทีตอนเซตอุปกรณ์เสร็จครับเพื่อนๆขอบคุณครับ
แล้วดูจังหวะนี้เจเยอร์ยังหายคนหนึ่งอยู่ยังหายคนหนึ่งอยู่แล้วเดินมาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย อุ้ยเอา
อุ๊ย อุ๊ยเจเยอร์ครับจังหวะนี้ทำดีที่สุดแล้วครับโดยพอเชสยิงหลังไปทำให้แถวเราจบอันดับห้าแล้วมีแต้ม kill ค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ครับมีประมาณสัก เจ็ดแปด kill ได้ครับเมื่อสักครู่นี้หลังจากที่ยิง
แซงไป
แล้วดูช็อตนี้ฮะปอเชสได้ kill มาเพิ่มให้เก็บทิกเกอร์ไปทีนี้ไรอิดเดินเข้ามาใส่เลยครับ
โอ้โหแล้วไก่แลกไก่ถูกเวลาของวันนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมครับ Magic Esport โดนบอลเชสน็อกไป
ยังมีบอสซารัสอยู่
นั่นน่ะดิแต่ว่าเมจิกตัวผู้เล่นเหลือเยอะมากและเรียบร้อยครับอะไรอีกเก็บบอลเชสจะเกมไปเมจิกกำลังจะกินไก่ครับแล้วอาจจะเป็นการ confirm หรือเปล่า
เออคือแทบจะแบบการันตีความชัดเจนฮะตรงนี้
อาจจะมีหนึ่งตัวอยู่ในมือเมจิกฮะ
เราเล่นกันดีจริงฮะสำหรับเมจิก
คือคือบอกว่าเมจิกกับทีมเวิร์กดีมากคือการจะเข้าการจะทำการจะ fight และรวมไปถึงการที่ไม่ควรเล่นตอนไหน
ใช่ครับ
ถ้าสังเกตนะแกเข้ามารวมที่บ้านก่อน
อืม
แล้วพอวงเด้งออกแกค่อยออกแล้วออกมาสิแต่บอมสลัดบอกจัดให้ถ้ามาคนเดียวมาจัดให้บอมสลัดยังไงครับน็อกละเอียดไปแล้วดูเอาตัวรอดครับบอมสลัด
อ้าว โดดลงไปแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วฮะเออร์ซ่าพาทะลุย
โดดผา
เออร์ซ่าพาลุยบอกแต้มเดียวก็สำคัญ
โดด โดดผา
แต้มเดียวก็สำคัญ
ไอตัวนี้มันโดดผาแล้ว
มันไม่โดดไปไม่ได้เรียบร้อย
เรียบร้อย
Magic Esport ท่านผู้ชมครับสิบ kill และกินไก่
ยี่สิบแต้มไปแล้วครับ
โอเคเพื่อนๆครับเกมแรกจบไปแล้ว และเราคว้าไก่ได้ด้วยในบ้านใน map มิรามา มิรามาบ้านเมจิกทุกทีมจำไว้ว่ามิรามาบ้านเมจิกเดี๋ยวเราสัมภาษณ์เสร็จผมจะไปคุยกับน้องให้ดูว่า
เอาละครับแล้วตอนนี้ เอาละครับแล้วตอนนี้เราอยู่กันนะครับกับทางทีมเออซ่าพาลุยนั่นเอง
น้องๆมีความรู้สึกไงสำหรับไก่แรก คอนนิจิวะครับสวัสดี
สวัสดีครับเป็นไงตะกี้นี้ยังไงบ้าง
ขออนุญาตไปคุยน้องหน่อยครับ แม่แม่จะกินลิปตันเหรอ
ก็รู้อยู่มิรามาแมปใคร
ยอมยอม มิรามาแบบเราเฮีย ประกาศให้รู้ไปเลยมิรามาเมจิก แล้วแล้วเลยครับ เออซ่าพาลุยความรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้หลังจากก่อนเริ่มกับตอนนี้เริ่มแล้วเป็นไงบ้างเกมแรกได้ไก่
ก็ คลายความกดดันได้อยู่ครับ
เกมแรกเปิดไก่มา
ก็ดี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 ครับ
โอเคเลยใช่ไหม
ใช่
รู้สึกแบบปลดล็อกหรือว่าอีกสักเกมหนึ่งขอดีเกม
อ่าขอดีดี ดีทุกเกมก็ได้ไม่เป็นไร
ที่ไงคำว่ามิลาม่าบ้าเมจิก
มันก็เรื่องจริงแหละนะ
เพราะว่าตัวนี้อีแลนเกลเราไม่เอาเลยนะเราแต่มิลาม่า
ไม่เอาดีแล้ววันนี้มีมาสามไหม ทำมิมาให้มันหนักๆไปเลย ครับ
เดี๋ยวเล่นอีต่อครับ เป็นไงบ้างเกมแรกวันนี้เปิดมามึงเปิดไก่เลยอ่ะ หิวป้าดิบบอหรือไง หิวป้าดิบบอหรือไง
คิดไม่เป็นอะดิ
เดี๋ยวพาไปกินที่ญี่ปุ่นแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
ก็ปลดล็อกครับ
คิดว่าอีกสักเกมหนึ่งเราดีๆแล้ว โอกาสเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะคิดว่า
ก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะอีกเกมหนึ่ง
เกมนึงนะ เพื่อนมึงนี่คนจริงจริงงานออฟไลน์ว่ะไว้เจอกันทีเกมหน้าไป
เอาละครับ
น็อกหนึ่ง
ภาพที่จับอยู่ตรงนี้เป็นเพชรเรด เดินเข้าใส่มี smoke ขวางอยู่แล้วปาแฟดอัดหน้าไปทิ้งแล้วคูณสามกดเน้นๆนะน็อกใส่โอทูสเกิร์ตไป
แล้วดูฮะสติแกกระดึงตัวเองกลับเข้ามาในควันก่อนแล้วมีเลออนคิวเลออนคิวน็อกได้อีกชอปเปอร์น็อกเลออนคิวไปแล้วกดไกลๆอยู่ซะไปลุยบอกไม่ไหวพี่ไม่ไหวพี่แบบนี้ต้องถอยก่อนนะเจมส์ซันล่างไปเก็บจิโกโยน็อกไปเหมือนกัน
เอาละครับทีนี้ ต้องดึงจังหวะนิดนึงครับเลยคนน็อกอยู่แล้วเลยอีโดนน็อกจากบอลเชสครับโดนแจมมาจากชาร์เปอร์
เอาแล้วดิเอาแล้วดิคดีพลิกแล้วดิแต่ว่าเมจิกต้องเอาแต้มมาเยอะสุดแล้วเจเยอร์ไปน็อกสไตล์จีคนหนึ่ง
โอ้โหแล้วดูเจไดขอปั๊มยาก่อนครับแล้ววงมาแล้วด้วยทีนี้วงมันชนเมจิกก่อนนะท่านผู้ชมเอ้ยแล้วเลยอีโดนซ้ำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้โหนัวอยู่ใน smoke แล้วดูกดช็อตนี้ไปแล้วบอลเชสได้ kill จากเลอีไปแล้วชอปเปอร์ได้ kill จากเลอคิวไปแล้วตอนนี้เหลือสองคนสำหรับเมจิกแล้วดูช็อตนี้ของเพชรเด็ดนัดสุดท้ายยังจะไปน็อกใส่เจไดได้อีกครับท่านผู้ชม
ทุกแต้มสำคัญทุกจะหวังซ้ำหรือจะหายตัวหนึ่งก่อนแล้วเรียบร้อยไปฟินาเล่ไปน็อกสกีได้เรียบร้อยครับเพชรเด็ดกับเลออนคิวครับแล้วเป็นเพชรเด็ด
โอ้ โห
triple kill
อย่างเฉียบครับท่านผู้ชมเพชรเดชตัดสินใจได้ดีมากครับ
สวยน้อง สวยน้องเพชรสวยน้อง
มันก็หน้าแมปของเราอยู่แล้ว
เยี่ย เอาเว้ยเอาเลยวันนี้ก็จบการแข่งขันเกมที่สองแล้วเหลือการแข่งขันอีกสามเกมตอนนี้เรียกได้ว่าผมการันตีให้นะหกสิบเอ่อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันว่าเรามีสิทธิ์คว้าแชมป์ฟีเดอร์ลีกและมีสิทธิ์ไปลุยต่อที่ประเทศญี่ปุ่น
เต็มที่ไว้ย เออ เอาอีกแชมป์หนึ่งก็ได้เพื่อความชัวร์เนาะ เต็มที่
แต่ว่าโดนยิงหลายทางแล้วดูเพชรเด็ดเพชรเด็ดก็มาน็อกธนวัฒน์ได้เพชรเด็ดเพชรเด็ดเราเราเห็นเพชรเด็ดเห็นไฟเข้าไปเพชรเด็ดดับไฟเข้าไปแล้วโปรนนท์เอาไฟน้องบอลเพชรเด็ดโดนน็อกจับดุล
โอ้มุมแก เฮ้ย โอ้โหเพชรเกิดเก่งก็ขมแล้วช็อตนี้โบโบก็เอาให้แล้วโดนสวนขึ้นมาโอ้โหเพอร์มูโดนจบอยู่ที่สิบเอ็ดแทบไม่มีคิวเลยนะ
เรียบร้อยโอ้โห ใช่ครับบอลได้แต้มจากเออร์ซ่าพารุยไปเหมือนกันทำดีที่สุดแล้ว
จบการแข่งขันเกมที่สามครับเพื่อนครับตอนนี้เหลืออีกสองเกมก็คืออีรันเกียวทั้งสองเกมเลยซึ่งเราบอกว่า นี่คือสิ่งที่ พี่จำ เราการันตีกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่ แปดสิบได้ไหม แปดสิบแล้วกัน การันตีร้อยเนี่ย ตัดได้ ตัดได้ การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ตัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่อยู่ที่ว่าจะจบที่หนึ่งหรือที่สองแต่คิดว่าน่าจะจบที่หนึ่งนะ
ชนมือสองทีสองคิว
ขอแชมป์พีเตอร์ไปไว้ที่แคมป์หน่อยเพื่อเป็นสิริมงคล เดี๋ยวเจอทีในเกมที่สี่เกมที่ห้าแล้วเดี๋ยวตัดภาพไปที่บทสัมภาษณ์ตอนที่เราได้แชมป์
เป็นแน่นอน
น่าจะยากอีกหนึ่งวงสำหรับพวกเขาแต่ไปที่เมจิกกันบ้างครับ
อืม แกฉีกออกซ้ายไปนะครับเมจิก
ทุกทีมก็จะอุ๊ย
อย่าบอกนะ
เอ๊ะหรือที่ผมพูดจะเป็นจริง หรือว่าซีโร่
ยากครับเมจิกแข็งพอครับตรงนี้เมจิกแกรู้อยู่แล้วล่ะฮะน็อกไปสอง
หรือว่าจะศูนย์แต้มจริงๆและท่านผู้ชมไล่สวนมา
โอ้โห
ไล่สวนมา ตอนนี้บอกเลยกองเชียร์เนี่ยเชียร์เดเทนเนสซี่ทั้งใจ ศูนย์แต้มอีสปอร์ต
เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ไม่เช็คก่อนเหรอลืมเช็คเหรอ
รู้ว่ามันมีแต่มันก็ มันยิงกันแบบ มันเอาหายไวเกิน
ฮะ
มันเอาหายไวเกิน โดนมันแซมมันยิง กับเพื่อนมัน
ได้ไปชัวร์แล้วแต่มีที่ที่สองเลย เอาที่หนึ่ง
ว่าแต้มเนี่ยยังไงเราก็แชมป์อยู่แล้ว แค่มึงแบบไม่ไม่ไม่พลาดกันง่ายเกินไปอ่ะเราเราเอาแค่เต็มที่พอ
คือจากเพชรเด็ดน็อกสตีลไปเมจิกอีสปอร์ตกำลังเคลื่อนตัวมาสวยๆถ้าโดนไปเก็บ
เรียบ
steal ไปการ steal kill ไป
ใช่ครับเอาละด้านล่างนี่จ๊อบแจ๊บช้อนลงมาแล้วด้วยพยายามจะงัดใส่ทูนายหรือเปล่า
ใช่ครับดูครับไรเอ มีการ trade ของกันนิดหน่อยครับสำหรับทางเมจิกอีสปอร์ต
กระสุนแค่เหลือไม่มากแล้วครับ ดูฮะ ไรอีก ดูจากเพื่อนแล้วก็น่าจะพอๆกันครับตรงนี้แล้วทูนายพยายามจะเลาะขอบเขามา
เอาให้ทูนายก็สู้ขาดใจเหมือนกันแต่ว่าเดินมาเจอจ๊อบแจ๊บที่รออยู่แล้วบิสเกอร์โดนซ้ำไหมยังเอาไม่ลงครับจ๊อบแจ๊บครับได้แค่น็อกแต่จ๊อบแจ๊บเดินต่อคูสามตัวไกลน็อกไหมตัวไกลน็อกไหมตัวไกลน็อกโอ้เสียดายครับจ๊อบแจ๊บเกือบไป
เอ้ยโอ้โห ปอเชเนี่ยไปดีนายเพื่อนให้ด้วยนะครับ แม่
ผมอยากไปญี่ปุ่น
เออเจอกันที Japan เจอกันที
เจอทีเจแปนเลย
เจอกันที Japan ไหม
เจอ
สาสามนี้เขาจะไป Japan กันมึงไปด้วยไหมหรือว่ามึงไม่ไปแล้ว
ไปครับไป
อ่า
มาแล้วเมจิกครับก็เห็นความมันน่าจะได้ยินเสียงปืนและรวมถึงความเคลื่อนไหวนะน่าจะครบถ้วนดีครับ
ใช่ครับ
เมจิกอีสปอร์ตสี่คนนะสี่เจ็ดหนึ่งคนและ อี ทู ไนน์
เอาแล้วโอทูสเกิร์ตไปเปิดช็อตครับเรียบร้อยไปต้องใส่เออร์ซ่าพาตะลุยฮะระยะไกลทีเดียว
ใช่ครับโอทูสเกิร์ตครับแสบจริงๆครับยังคงทำ damage กับเมจิกได้อยู่โอทูสเกิร์ต
อือหือเพชรเดชแกพยายามจะ
เหลืองี้ก็อีคุณนายสี่เจ็ดเมื่อวานเหมือนกันเลย
เล็งให้ครับตอนนี้
อ้าวแต่กลับว่าตอนนี้กลายเป็น อี ทู ไนน์ เนี่ยดึงขึ้นมาครบ
อืม
ส่วนเมจิกตอนนี้ยังไงฮะเดี๋ยวต้องรอดูกัน
ดูครับท่านผู้ชม เมจิก เคลื่อนตัวขึ้นมาครับ ประคับประคองอยู่ฮะสำหรับอีทูไนนี่คือวงฟ้าเนี่ยมันดันหลังแล้วมันเป็นเนินสูงด้วยครับ จะหาเหลี่ยมขึ้นยังไงฮะอีทูไน เลาะขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ครับธนดล ตัดมาที่เลออนคิวครับแหมปืนก็ยังได้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้โหไปลั่นพอดี
วน วนก่อนวนก่อนเฮ้ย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 แล้วเห็นนะดิเห็นนะดิเลออนคิวเลออนคิวแล้วส่งเพื่อนเข้าไปส่งเพื่อนเข้าไปตัวเองค้ำอยู่ส่งเพื่อนเข้าไปส่งเพื่อนเข้าไปตัวเองจะโดนส่งแล้วบีซิเกอร์น็อกเออร์ซ่ามาทันลุยคดีพลิก
มาดิมาดิ
แต่ว่าส่วนคือจากละอี double knock ไปบีซิเกอร์เก็บเออร์ซ่ามาทันลุยไปธนดลน็อกวง
เอาละครับดูครับเพชรเรด ซูมอยู่ระยะไกลแต่แกเป็นแค่คูณสี่นะครับอาจจะทำการลำบากอยู่
โอ้ยแล้วไม่น่าจะไหวแล้วครับบีซิเกอร์แบบนี้แต่ว่าขอเอาสักหนึ่งเรียบร้อยครับบีซิเกอร์ตายวงไปอีทูนาอีสปอร์ตเกมมิ่งจบอันดับสามไปแล้วตอนนี้ครับเหลือแค่เมจิกกับสี่สิบเจ็ดเกมมิ่ง
โอทูสเกิร์ตครับ ค่อยๆขึ้นมาแล้วเหมือนเพชรเดชเห็นเพชรเดชโชว์แม่นไปท
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับเมจิกอีสปอร์ตครับเจ็ด
ี
kill กับการกินไก่เกมสุดท้ายเกมที่สิบห้า
มาดิน้อง เฮีย
แชมเปี้ยนเลยครับแต่เดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการนะ
ถูกต้องครับท่านผู้ชมครับ
ยินดีด้วยครับกับ Magic Esport ครับ
พวกเราเนี่ย
และเช่นเดียวกันอีกหนึ่งทีมก็คือแท็กออรันแต่ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณนะทางพี่วูแล้วก็พี่อาร์ตด้วยนะครับผมสำหรับการพากย์เกมมันๆตลอดตั้งแต่วันแรกแล้วก็วันนี้นะฮะส่วนเมื่อวานนี้นี่ก็จะเป็นทางฝั่งของทางพี่เฟรมแล้วก็พี่บอมนั่นเองนะครับก็ต้องขอขอบคุณเหล่า
เออ
talent เหล่า caster ของเราทุกๆท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่ได้มาร่วมกันกับงานในครั้งนี้กับ Thailand Predator League สองพันยี่สิบสอง ครับแต่สำหรับตอนนี้นี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทำการคิดในใจทดเลขไว้ในใจ
เรียกได้ว่ากำลังคณิตคิดเร็วอยู่
ฮัลโหล
ค่ะ
แป๊บนึงมันเดินเข้าไม่ได้ดิ
นั่งกด จริงๆอาจจะไม่ได้คิดในหัวนะ
เออ
เอามือถือมาจึ๊ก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 ดูกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่หนี
ใช่มันเดินเข้าไปไม่ได้ โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่คิดว่าตอนนี้หลายๆคนน่าจะค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าอันดับหนึ่งและสองที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยเนี่ยไปแข่งขันต่อใน
เออ
เอ แพค Predator League มีทีมอะไรบ้าง
ใช่ครับผมก็ตอนนี้เรียกได้ว่านักกีฬาทั้งสิบหกทีมนี้ครับเป็นนักกีฬาระดับหัวกะทิของวงการในบ้านเราเลยก็ว่าได้นะครับผมทีมที่ได้รับตำแหน่งชนะเลิศในการแข่งขันของ Thailand Predator League สองพันยี่สิบสอง ได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทครับแล้วก็สิทธิ์ในการเป็นตัวแทนแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นได้แก่ Magic Esport นี่ครับมาแล้วนะฮะ Magic Esport นั่นเองนะครับใช่
ผมไม่ได้ช่วยอะไรนะ แชมป์นะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนว่าตั้งแต่ลีออนอยู่เรามาสองปี นี่คือแชมป์แรกแชมป์แรกที่เป็นแบบแชมป์แบบเอาอะไรพี่จังเลยแชมป์ที่เป็นทางการนะของนอกประเทศความรู้สึกไงบ้างน้องตอนนี้
เฮ้ยเจมส์สัมผัสนี้ปะ ก็ดีใจมากๆครับ
ความรู้สึกโอ้ยจะร้องไห้ไอ้เหี้ยจะร้องไห้จะร้องไห้ร้องอ๋อ
ไม่ไม่เสียงแหบเสียงแหบ ก็ดีใจมากครับก็ญี่ปุ่นครั้งแรก ได้ไปต่างประเทศครั้งแรก ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ครั้งแรก สุดยอดและเด็ดครับครั้งแรกป่ะไปต่างประเทศ ครั้งแรกวันนี้
ถ้าไปแข่งอ่ะครั้งแรกแต่ถ้าไปเที่ยวเคยไปแล้ว
ไอ้นี่เอาขิงนะไอ้นี่เอาแนวขิง
ออกออกแข่งออกเลยไว้ซะแล้ว
อืม อันนี้อะไรอีกนะโอเคถามไม่ได้กันเป็นไงบ้างแชมป์แรก ในนามเมจิกอีสปอร์ตที่แบบเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการ
ดีใจ ดีใจ สะใจมาก
แล้วไปญี่ปุ่นเป็นไงบ้างครั้งนี้
ฮะ
ไปญี่ปุ่นไปในนามแบบแข่งออฟไลน์เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจอ่ะ สะใจอ่ะมันแบบ เราอยากไปอยู่แล้วไง
ทำได้
แล้วทำได้มันสะใจยิ่งเราแชมป์ด้วย
มั่นใจ
ใช่
นี่สุดยอดจะไปเอิร์ธซ่าครับ มาดูเอิร์ธซ่าบ้างอันนี้
ผมเก่งครับ
เฮ้ยยังดิ อันนี้รุ่นน้องอันนี้ถือว่าออฟไลน์ครั้งแรกถูกไหมที่นี่ออฟไลน์ครั้งแรกและไปออฟไลน์ต่างประเทศครั้งแรกด้วยเช่นเดียวกัน เป็นไงบ้างถือว่าย้ายมาปีแรกกับเมจิกประสบความสำเร็จเลยเป็นไงบ้างครับ
ก็ ตื่นเต้นแล้วก็สนุกครับ
สนุก
ดีใจครับดีใจแบบชิบหายเลยด้วย
เดี๋ยวนี้พี่ถือให้อันนี้คือของวันพีเตอร์เดี๋ยวพี่เอาไปใช้ที่ญี่ปุ่น นี่ดีกว่าน้องรักผมไม่วางไม่วางเงินเลย
ถือถือให้เลยถือให้ถือให้
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็
ออฟไลน์ครั้งแรกออฟไลน์ที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ออฟไลน์ต่างประเทศครั้งแรก นับตั้งแต่แข่งเกมมา มีความรู้สึกไงบ้างและเป็นตัวแทนด้วยและได้ที่หนึ่งแชมป์หนึ่งแสนและเป็นแชมป์แรกที่แบบแชมป์เป็นทางการเมจิก
ก็สนุกมากครับ แล้วก็ดีใจด้วยครับ ไม่เคยไปต่างประเทศ รู้สึกดีใจไงพี่
คอมมินิวะ
อะไรนะ
คอมมินิวะ
อะไรวะ
ผมพูดภาษาญี่ปุ่น
เออยังไม่ได้เตรียมเลยดิ
และตอนนี้ขอจากลาด้วยเสียงเฮจากนักกีฬา สาม สอง หนึ่ง เฮ้